คำถามเกี่ยวกับสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตนะครับฝาก500 บาทลุ้น20ล้านบาททุกเดือนตลอด24งวดนะครับ ซื้อวันนี้มีคำถามถามมาว่าซื้อสลากออมทรัพย์กับทางธนาคารได้ไหมธนาคารไหนเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ นี่นะครับถามมาตอบนะครับตอบได้เลยก็คือซื้อจากธนาคารธกส.นะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนี่โลโก้นี้เลยนะครับ สามารถที่จะไปซื้อกับทางธนาคารได้เลยโดย นะครับสลากจะเป็นนะครับ ชุดมรกตนะครับสลากทวีสิน ออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตฝากหน่วยละ500 บาทลุ้นรางวัล20ล้านบาทนะครับทุกเดือนตลอดระยะเวลา2ปีเต็มด้วยกันนะครับสามารถเริ่มฝากนะครับทั้งในรูปแบบของแอปพลิเคชัน BAAC Mobile นะครับและฝากผ่านสาขานะครับของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้ทุกสาขาตั้งแต่วันนี้เลยนะมันมีการปรับเปลี่ยนแล้วนะอันนี้อาจจะเป็นโบชัวเก่านะครับปรับเปลี่ยนแล้วนะจากวันที่1กันยาเป็นวันที่22นะครับสิงหาคมก็คือผ่านมาแล้วก็เริ่มเลยนะวันนี้ก็สามารถที่จะไปนะครับฝากสลากได้นะครับฝากสลากหรือซื้อสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตนะครับ ฝากสลากข้อดีคือเงินต้นไม่หายนะครับแถมได้ลุ้นรางวัลนะครับแล้วถ้าฝาก นะครับฝาก 500,000 บาทการันตีนะครับว่าได้รับผลตอบแทนรวมนะครับ2ปี 12,600 บาทขั้นต่ำใช้คำว่าขั้นต่ำนะเพราะว่าในระหว่างทางคุณอาจจะได้ลุ้นกับรางวัลอื่นๆโดยเฉพาะรางวัล20ล้านบาทซึ่งเป็นรางวัลที่1รางวัลใหญ่นะครับของตัวสลากมรกตนะก็แล้วแต่ดวงนะครับ หากใครเป็นสายที่ชอบลุ้นโชคนะครับลุ้นดวงแล้วก็ ชื่นชอบในการออมนะก็ลองเปลี่ยนมาออมในรูปแบบของสลากออมทรัพย์ดูนะครับไม่เสียหายนะไม่เสียหายใดๆนะครับก็เงินต้นยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ได้ดอกเบี้ยด้วยนะแถมฝาก 500,000 ได้รางวัลการันตีนะครับ อ่ะ รายละเอียดของแคมเปญสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตนะครับผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยกลุ่มบุคคลนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยการรับฝากนะครับรับฝากหน่วยละ500บาทเปิดรับฝากทุกวันยกเว้นวันที่ธนาคารออกรางวัลนะครับรับฝากเฉพาะเลขเดี่ยวเท่านั้นนะครับวงเงินรับฝาก 150,000 ล้านบาทนะครับมีทั้งหมด 30 หมวด เปิดรับฝากเป็น 2 ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกช่วงที่ 1 รับฝาก 1 แสนล้านบาทนะครับ 20 หมวดผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ตั้งแต่ 17 สิงหาคม 2567 เป็นต้นไป และผ่านทางธกส.นะครับสาขาทุกสาขาตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2567 เป็นต้นไป ส่วนช่วงที่ 2 นะครับจะรับฝากนะครับ 50,000 ล้านบาทนะครับเป็น 10 หมวดนะเมื่อรับฝากช่วงที่ 1 เต็มวงเงิน1แสนล้านบาทแล้วนะครับทั้งนี้ธนาคารจะมีการประกาศรับฝากช่วงที่ 2 ให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง คงไม่ได้เร็วๆนี้หรอกใช้เวลานานอยู่นะกว่าจะถึงนะครับอายุการรับฝากนะครับ2ปีครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝาก อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขการจ่ายดอกเบี้ยนะครับผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก2ปีนะครับจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ3บาทคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.3 ต่อปีนะครับธนาคารธกส.จะโอนเงินต้นนะครับและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าโดยอัตโนมัติ ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยผู้ที่ฝากไม่ครบ3เดือนนะครับธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก10 บาทต่อหน่วยนะครับถอนคืนได้490 บาทต่อหน่วยไม่แนะนำให้ถอนคืนเด็ดขาดนะไม่นั้นคุณขาดทุนทันทีเลยจำนวนเงินและจำนวนรางวัลและเงินรางวัลต่อครั้งนะครับประกอบไปด้วยรางวัลที่1เสี่ยงหมวดนะครับจำนวน1รางวัลรางวัลละ20ล้านบาท รางวัลที่1ต่างหมวดนะครับจำนวน29รางวัลรางวัลละ 100,000 บาท รางวัลที่2หมุน3ครั้งนะครับจำนวน90รางวัลรางวัลละ 10,000 บาทรางวัลที่3นะครับหมุน10ครั้งนะครับจำนวน300รางวัลรางวัลละ 5,000 บาท รางวัลที่4หมุน20ครั้งจำนวน600รางวัลนะครับรางวัลละ 3,000 บาท รางวัลที่5นะครับหมุน100ครั้งจำนวน 3,000 รางวัลรางวัลละ 3,000 บาทรางวัลเลขท้าย4ตัวนะครับหมุน1ครั้งนะครับจำนวน 30,000 รางวัลนะครับรางวัลละ300บาท รางวัลเลขท้าย3ตัวนะครับหมุน2ครั้งนะครับจำนวน 600,000 รางวัล รางวัลละ200บาทรวมรางวัลสูงสุดต่องวดนะครับ 634,020 รางวัลนะครับ รางวัลละนะรวมนะถ้าเกิดมีการซื้อครบตามวงเงินรวมแล้วก็มีการจับเนี่ยจะมีคนถูกเนี่ย159,100,000 บาทนะครับ ประมาณนี้นะนี่คือจำนวนรางวัลการออกรางวัลนะครับออกรางวัลทุกวันที่16ของทุกเดือนยกเว้นเดือนมกราคม ออกรางวัลวันที่17ของทุกปีแล้วก็ออกรางวัลครั้งแรกวันที่16กันยายน2567นะครับ รางวัลที่ 1 เสี่ยงหมวด ธนาคารจะเสี่ยงหมวดตามช่วงระยะเวลาการรับฝากดังนี้ ช่วงที่ 1 ธนาคารจะเสี่ยงหมวด 20 หมวดตลอดระยะเวลารับฝากช่วงที่ 1 ช่วงที่ 2 ธนาคารจะเสี่ยงหมวดจากจำนวนสลากทั้งหมด 30 หมวดตลอดระยะเวลาการออกรางวัลสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตนะครับ สิทธิ์ในการตรวจรางวัลนะครับ ผู้ที่ฝากภายในวันที่ 15 ของเดือนนะ ของเดือนเนี่ยจะมีสิทธิ์ตรวจรางวัลในเดือนนั้นๆ โดยสลากแต่ละหน่วยมีสิทธิ์ตรวจรางวัลถึง 24 งวด 24 ครั้งด้วยกันนะครับ การประกาศผลการออกรางวัล รับชมถ่ายทอดสดการออกรางวัลผ่าน Facebook Fanpage นะครับธกส BAAC Thailand นะครับ หรือธกสบริการด้วยใจ หรือ YouTube Channel นะครับ BAAC Thailand และตรวจสอบผลการออกรางวัลทางเว็บไซต์ www.baac.or.th และแอปพลิเคชัน BAAC Mobile เงื่อนไขรายละเอียดเพิ่มเติมบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากและเงินรางวัล นิติบุคคลหักภาษีณที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การโอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์ชนิดระบุชื่อผู้ถือนะครับ ต้องดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์ด้วยตนเองที่ธนาคารเท่านั้น ไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ด้วยการส่งมอบนะครับ มีค่าธรรมเนียมในการออกบัตรสลากฉบับละ 50 บาท และ ผู้รับโอนกรรมสิทธิ์สลากถือเป็นผู้ทรงคนที่2นะครับ ต้องเสียภาษีร้อยละ 15 ของดอกเบี้ยสลากเมื่อครบกำหนด กรณีผู้ฝากเสียชีวิตทายาทของผู้จัดการมรดกสามารถขอโอนกรรมสิทธิ์สลากเป็นชื่อของทายาทหรือผู้จัดการมรดกได้โดยไม่ต้องเสียภาษีดอกเบี้ยนะครับ ไม่ถือว่าเป็นผู้ทรงคนที่2นะครับ ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการรับฝากสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตตามความเหมาะสมเงื่อนไขใดๆเป็นไปตามประกาศของธนาคาร ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.มาณที่นี้สามารถโทรสอบถาม 02 555 0555 นะครับ เพราะนั้นน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะผมก็จะไม่พลาดเช่นเดียวกัน เดี๋ยววันที่จองซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับ การจองซื้อมาให้ดูนะ ว่าเป็นยังไงแต่คิดว่านะครับ ถ้าเกิดเอาจากการประเมินจำนวนงวดเนี่ยน่าจะไม่ได้หมดในเร็ววันหรอก คือใช้เวลาอยู่เพราะนั้นไม่ต้องกังวลนะ ไม่ต้องรีบร้อนจองในวันที่เปิดจองครั้งแรกก็ได้นะครับ สามารถทยอยเข้าไปจองได้นะ เดี๋ยวแอปล่มเนาะนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ